สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กระต่ายกินแซ่บพามากินอีดำดองนะคะสำหรับวันนี้สั่งมาสองกล่องนะคะ อีดำดองก็จะเป็นกุ้งดองแล้วก็แซลมอนดองนะคะ นี่ค่ะกล่องแรกจุกๆเลยค่ะ กล่องใหญ่นะคะ น้ำดองก็หวานพอดี คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องรวมจะมีกุ้งกับม่อนนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ อีดำดองมีมีขายผ่านไลน์แมนแล้วนะคะ นี่ค่ะคำแรก เริ่มกันเลยค่ะ ติดใจแซลมอนมาก กินแต่แซลมอน ตักข้าวมาวางบนสาหร่ายแล้วก็วางแซลมอนใส่กระเทียมนิดนึง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ งำ อีกหนึ่งคำ ม่อนเหมือนเดิมนะคะ กุ้งม่อนเขาคือสดมาก อร่อย confirm ค่ะ